สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับ วันนี้ก็มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมคลิปนี้จะเป็น Kawasaki Z สี่ร้อย นะครับ ตัว SE นะครับ Special Edition นะครับผม คันคันนี้เนี่ยเป็นรถจด สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับผมอ่าเรามาดูรอบคันนั้นก่อนนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับผมกุญแจ สอง ดอกครบ book service ครบครับผม โดยรวมสภาพยังสวยมากนะครับอ่ารถสไตล์รถบ้านมือเดียวครับผม รถประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ปีกว่าๆนะครับผม คันนี้จด สองพันสิบเก้า นะครับอ่าเรามาดูครับ ดอกยางเต็มนะครับผม โซ่สเตอร์ยังสวยนะครับอ่ายังใช้ได้อีกนานนะครับผมอ่าดูเครื่องนะครับผมอ่าเครื่องโหสวยกริบเลยฮะ เครื่องไม่มีรอยนะครับ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับผมอ่ามาดูฮะชุดสีสสวยนะครับอ่าเรามาดูฮะ ยางหน้าเต็มนะครับผมผ้าบงผ้าเบรกครบนะครับ ของแต่งมี บ้างนะครับผมสไตล์ SE นะครับ โอเค อ่ามาดูนะครับผม ไฟหน้าสวยนะครับ ไฟหน้าสวยๆเลยนะครับผมอ่า โอเคครับ อ่าคราวนี้เรามาดูของแต่งกันนะครับผม อ่าของแต่งชิ้นแรกไล่ไล่มาจากข้างหลังเลยนะครับ ของแต่งก็คือชิ้นแรกก็คือจะเป็นของท้ายสั้นนะครับผม เป็นของแมสนะครับผมพร้อมไฟดีไฟเลี้ยวนะครับ ครบครับผม อ่ามาเรื่อยๆครับ เบาะนี้เนี่ยเอ่อ SE จะมีตูดมดให้ด้วยนะครับ ผมมีตูดมดให้ด้วยนะครับอ่ามีของเดิมให้ด้วย แล้วก็ตัวท้ายสั้นก็มีเอ่อท้ายเดิมให้ด้วยนะครับผมอ่าไล่มาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม อ่าต่อมาก็จะเป็นกันล้มนะครับผมกันล้มฮะกันล้มตัวนี้ก็เอ่อแต่งมาเหมือนกันนะครับผม น่าจะมา น่าจะมาพร้อมกับเอ่อของศูนย์นะครับ SE SE จะเป็นเอ่อ Special Edition ที่แต่งมาจากศูนย์เลยนะครับผมอ่ะเรามาดูครับ ตัว กระจกปลายแฮนด์นะครับผม Racing Power นะครับอ่ากระจกปลายแฮนด์ Racing Power ทั้งสองข้างเลยนะครับผม โอเค นะครับอ่ะข้างนี้ก็เป็นกระจกปลายแฮนด์ Racing Power เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มาข้างหน้านะครับ ข้างหน้าจะเป็นชิวนะครับ ชิวแต่งทรงสูงสวยดีนะครับผม ลงมาข้างล่างจะเป็นกาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำก็มานะครับผมอ่าของแต่งก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่าคราวนี้ เรามาดูตัวถังนะครับ ถังก็จะมีเนี่ยครับตัว พวกกัน กันอะไรกันรอยนะครับนะครับ สองข้างเลยนะครับ ผมกันรอยข้างนู้นก็มีนะครับผม อ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับ คันนี้เนี่ยเอ่อ มาพร้อมกับ กุญแจสองดอกนะครับ ครบเลยนะครับ ผมกุญแจสองดอกนะครับ อันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมติดเอ่อ ตัวสติกเกอร์กันรอยไว้ตรงหน้าจอนะครับอ่าเรามาดูระบบไฟกันนะครับผม อ่า รถคันนี้เนี่ยวิ่งมาอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย กว่ากิโลนะครับ หมื่นหนึ่งครับ หมื่นหนึ่งพันกิโลประมาณนี้นะครับผมอาจจะมีขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับผมอ่ะเรามาดูฟังเสียงเครื่องครับ โอ้โห สวยๆเลยครับ เครื่องดีมากนะครับผมอ่า ต้อง เนียนกริบฮะ โอเค โอเคครับ รถคันนี้เนี่ย ผมต่อพรบภาษีแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับรับไปไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับคันนี้เนี่ยจะสดหรือจะผ่อนก็ได้นะครับสดก็ราคาคุยกันได้ครับมาดูรถตัวจริงแล้วราคาคุยกันได้นะครับผมหรือใครจะผ่อนนะครับใครจะผ่อนออกรถคนเดียวได้เลยนะครับออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำนะครับผมอาจจะต้องมีเงินดาวน์ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกของลูกค้านะครับ ครับผม Bike Nice Shop นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ Kawasaki Z สี่ร้อย นะครับผมปี จดปี สองพันสิบเก้า นะครับตัว เอส อี นะครับตัวพิเศษนะครับผมอ่าใครอยากมาลองมาลองได้เลยนะครับผมอ่า Bike Nice Shop นะครับจะมีจะเป็นหมู่บ้านนะครับผมสามารถเข้ามาลองมาลองขับได้นะครับ Bike Nice Shop จะให้ลองขับทุกคันนะครับผมทุกคันนะครับ Bike Nice Shop ช็อปจะลองให้ขับทุกคันนะครับ ลูกค้าพึงพอใจแล้วค่อยซื้อครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิปละกันนะครับผมสำหรับเอ่อ บิ๊กไบค์คาร์ดเล็กๆครับสี่ร้อยครับผม Kawasaki Z สี่ร้อย SE นะครับผมโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ